ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราพามาชม อ่างเก็บน้ำแห่งใหม่ของเมืองไทยนะครับ อยู่ที่อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับ ชื่ออ่างเก็บน้ำวังม่วงนะครับเพิ่งสร้างได้ไม่นานนะครับ ก็เป็นลักษณะของเขื่อนดินนะครับ สร้างอยู่ระหว่างเขา เทือกเขาสองเทือกนะครับ แล้วก็มีเขื่อนกั้นอยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะสังเกตว่าก็เพิ่งเริ่มเก็บน้ำได้ เขื่อนเพิ่งสร้างเสร็จนะครับกำลังเริ่มเก็บน้ำอยู่นะครับ ก็ปริมาณน้ำก็ เริ่มมีเข้ามาในเขื่อนนะครับ แต่ยังไม่เยอะมากนะครับ ก็ปกติน้ำนี้ก็ไหลมาจากน้ำตกมวกเหล็กนะครับ ก็จะไหลลง เขื่อนป่าสักนะครับ ตอนนี้ก็มีเขื่อนวังม่วงมาช่วยอีกหนึ่งเขื่อนนะครับ ก็จะเริ่มสังเกตเห็นปริมาณน้ำนะครับที่เริ่มเข้ามาในเขื่อนนะครับ ก็จะสังเกตผมจะซูมให้เห็นนะครับ จะสังเกตตรงยอด ตรงเขานะฮะ ตรงเขานั้นน้ำจะลึกมากนะครับ ที่ใต้นั้นน่าจะเป็นยอดดอยนะครับ บริเวณนั้นน่าจะเป็น ที่ลึกที่สุดนะครับ จะลึกที่สุด จากการสังเกตนะครับ ส่วน ตรงอื่นน้ำก็จะเริ่มท่วม สะสมเขื่อนสะสมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ คิดว่าใช้เวลาอีกเป็นปีนะครับ กว่าน้ำจะเต็มนะครับ กว่าน้ำจะขึ้นมาเยอะนะครับ คาดว่าต้องใช้เวลาอีกนานนะครับ ก็สวยครับน่ามาดูน่ามาพักผ่อนนะครับ ตอนเย็นก็เริ่มมีคนมานะครับ มาเดินเล่นมาพักผ่อนนะครับ นี่ครับเห็นวิว วังม่วงนะครับ ใกล้เขื่อนป่าสัก